ที่นี่เป็นชุมชนเกือบสุดท้ายค่ะที่สามารถเข้ามาทำความสะอาดพื้นที่ได้ค่ะหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วก็น้ำลดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะซึ่งชาวบ้านที่นี่บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะหลังจากที่เคยเกิดน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวบ้านชุมชนวัดบ้านดอนตำบลเทพกระษัตรีอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะทยอยเก็บข้าวของที่เสียหายออกจากบ้านแล้วก็ทำความสะอาดหลังน้ำลดและเข้าพื้นที่ได้เป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก่อนหน้านี้หลายครอบครัวต้องไปอาศัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งจัดไว้ที่ศาลาอเนกประสงค์ของอบต.เทพกระษัตรีค่ะ บ้านส่วนใหญ่ในชุมชนนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทำให้ความเสียหายค่อนข้างมากทั้งในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์รถจักรยานยนต์ถูกน้ำท่วมเสียหายขณะเดียวกันมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในอีกในอีกช่วงนี้ค่ะชาวบ้านที่นี่ได้แต่บอกว่าคงไม่ต้องเฝ้าระวังอะไรแล้วค่ะเพราะว่าข้าวของนั้นเสียหายไปตั้งแต่น้ำท่วมครั้งนี้แล้วค่ะ
ก็ มัน มันเป็นเฝ้าเพราะของเสียหายหมดแล้วตอนนี้ ก็เสียหายหมดในบ้านก็ ไม่มีอะไรที่จะนั่นแหละ คือตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่แต่ว่า ก็เห็นเขาประกาศว่าภายในวันที่อะไรที่ห้านี่
ถึงแปดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าครับ
จะมีร่มนะ
อืมแล้วเราเราทำยังไงอะคะตอนนี้นะตอนเนี้ย
ก็เนี่ยมันมันมันทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ก็ต้องรอทางหน่วยราชการเข้ามาเนี่ยเก็บเอ่อทำความสะอาดพวกนี้เพราะว่าของเราเราก็เก็บออกมา ด้านนอกหมดแล้ว แต่ในบ้านก็ของเสียหายหมด
ส่วนที่โรงเรียนบ้านท่าเรืออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะทั้งครูแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนแล้วก็น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตใช้เวลาทั้งวันค่ะที่จะช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็คัดแยกอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเพื่อที่จะเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งในสัปดาห์หน้าซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกค่ะว่าปริมาณน้ำท่วมครั้งนี้สูงกว่าครั้งก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวแต่ว่าเกิดในช่วงเช้าค่ะทำให้ขนข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมูลค่าได้ทันเหลือเพียงสื่อการเรียนการสอนที่สามารถทำความสะอาดได้เท่านั้น แตกต่างจากชาวบ้านหลังโรงเรียนบ้านท่าเรือค่ะซึ่งมีประมาณสิบครอบครัวต่างบอกตรงกันว่าน้ำท่วมครั้งนี้มาเร็วแล้วก็แรงค่ะทำให้ความเสียหายค่อนข้างมากข้าวของที่เคยซื้อมาใหม่หลังน้ำท่วมเมื่อปี หกสิบห้า ก็เสียหายซ้ำขณะนี้ขณะที่การเยียวยาจากรัฐก็ถือว่าไม่เพียงพอค่ะ
มีมีการสำรวจและลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย ก็คือให้ค่าเยียวยาแค่หนึ่งพันบาท
อืม ต่อคน
ต่อคน
อืมซึ่งมันไม่
มันก็น่าจะไม่พอสำหรับที่ของที่มันเสียหายไป
อืม แล้วอย่างปีหกห้าเขาก็เยียวยาแบบนี้เหมือนกันไหม
เขาก็เยียวยาแบบนี้เหมือนกัน เขาก็มาให้ถ่ายรูปแล้วเขาก็ไปประเมิน ก็ประเมินไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าตามตามที่เขาประเมินไป
ชาวบ้านชุมชนหลังโรงเรียนบ้านท่าเรือยังพาไปดูสภาพคลองท่าเรือหรือว่าคลองบางเหนียวดำค่ะที่เป็นเส้นทางระบายน้ำสายสำคัญในพื้นที่ก็พบว่ามีลักษณะคดเคี้ยวมีหญ้ารกแล้วก็ตื้นเขินด้วยค่ะซึ่งชาวบ้านให้ข้อมูลว่าที่นี่เคยมีการขุดลอกไปช่วงหลังน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงครั้งเดียวค่ะ ส่วนที่เหลือชาวบ้านต้องจ้างรถมาขุดขยายคลองเองแต่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาเพราะว่ายังมีทั้งโรงเรียนวัดแล้วก็บ้านเรือนที่จะได้รับความเสียหายไม่น้อยค่ะ
เราเข้าใจนะครับว่าบ้านมันไม่กี่หลัง ในความมุมมองนะ มุมมองของผมเขาเขาก็คิดว่าบ้านไม่กี่หลังแต่อย่าลืมที่ผลกระทบมันเยอะ พวกผมต้องมา เสียเป็นแสนนะซ่อมบ้านนะ อืมถึงได้จากภาครัฐมันเท่าไหร่เอง ถูกไหมครับพันห้าสามพันห้าสี่พันห้ามันก็ไม่คงไม่มีใครอยากให้เกินหรอกครับ ถึงผมก็เข้าใจในหน่วยงานของเขาบางทีเขาก็ เราเข้าใจนะครับว่า มันน้อยบ้านมันน้อยแต่ว่าผลกระทบอย่าลืมที่โรงเรียนก็มีการศึกษาสื่อการเรียนการสอนของนักเรียนมันจะทำไงต้องซื้อทุกปีเหรอหรือว่า ต้องอะไรอย่างนั้นนะครับ
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายแล้วค่ะแต่ก็ยังมีคำเตือนให้เฝ้าระวังฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ สามถึงแปด กรกฎาคมนี้ค่ะทำให้ชาวบ้านยังคงกังวลแล้วก็ยังคงนำข้าวของไว้บนที่สูงและใช้วิธีออกมาสังเกตการระดับน้ำบริเวณคลองระบายน้ำใกล้เคียงเพื่อเตรียมความพร้อมตลอดเวลาค่ะ ส่วนทางจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการสั่งการให้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ท่วมซ้ำซากแล้วก็มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในสองอำเภอแล้วค่ะ ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณชุมชนวัดบ้านดอนค่ะซึ่งบริเวณนี้ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลค่ะอย่างที่เห็นค่ะก็มีการนำข้าวของที่เสียหายทั้งในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆออกมากองไว้หน้าบ้านเพื่อที่จะรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเก็บออกไปจากพื้นที่ค่ะและหลังจากนี้พวกเขาก็ยังคงรอให้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพัชราค่ะ
ขอบคุณค่ะ